กูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ คือวันนี้เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงมื้อค่ำหลังจากที่ไปทริปกับทททภาคภูมิภาคภาคกลางมา เกิดอาการหิว ก่อนหิวกลับบ้านเราก็เลยต้องมาหาอะไรทานนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านสีลมภัตตาคาร ร้านสีลมภัตตาคารเนี่ยเป็นร้านภัตตาคารเก่าแก่ เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง อาจารย์เอมี่เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พศสองห้าสองหนึ่งนั่นเอง นานอยู่นะ เปิดก่อนที่เราเกิดอีก แต่เท่าที่สำคัญที่สุด ร้านสีลมภัตตาคารเนี่ยเรามาทานตั้งแต่ตอนเราอายุห้าขวบ จนตอนนี้เราอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วเนี่ย มันนานมากนะ เมื่อก่อนร้านนี้จะอยู่ซอยข้างวัดแขกสีลมนะคะ อยู่บนถนนสีลมอยู่อยู่ที่เรียกว่าข้างวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะ แล้วก็การเวลาล่วงเดินผ่านไปเนี่ยท่านเจ้าของร้านก็เลยย้ายร้านนะคะมาอยู่ที่ถนนบรมราชชนนี จากพิกัดตาม Google เลยก็ถ้ามาจากทางเซ็นทรัลปิ่นเกล้าคุณมาลงสะพานสูงแรกเนี่ยร้านจะอยู่ตรงคอสะพานเลย แต่ถ้ามาทางถนนกาญจนาภิเษกคุณกลับรถมาเนี่ยคุณก็จะเจอเอ่อร้านใต้สะพานเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็จะเสนอนะคะเสนอสนนเรื่องเมนูแรกก็คือซี่โครงหมูนะคะเป็นสเต็กแบบโบราณนะคะที่เป็นน้ำเกรวี่ซอสแบบโบราณนะคะ แล้วก็ เสิร์ฟพร้อมซุปข้าวโพดแบบซุปแบบทำแบบโบราณนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เนื้อไก่เหล้าแดงนะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นของที่กินมาตั้งแต่เด็กเลยรักมาก นี่คือข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดกุนเชียงในที่นี่จะสังเกตว่าจะไม่มีน้ำมันเลย ผัดหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อม คือมันจะมีอรรถรสในการกินหลายอย่างมาก แล้วก็จะมี อาหารที่แนะนำอีกอย่างนึงก็คือผัดจับฉ่ายไหหลำ ผัดจับฉ่ายไหหลำเนี่ยเป็นคล้ายๆกับผัดโป๊ยเซียนแต่เป็น สูตรเฉพาะของร้านสีลมภัตตาคาร ถ้าคุณมีโอกาสมาร้านสีลมภัตตาคารเนี่ยคุณลองสั่งของเหล่านี้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยในสไตล์จีนนะคะสไตล์ยุโรปแบบว่าตะวันตกโบราณเนี่ยหาทานได้ที่นี่ค่ะก็ยังมีอยู่ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณมาทานเนี่ย มันยังมีรสชาติดั้งเดิมแบบคนโบราณเขาทานอยู่ ลองดูค่ะร้านสีลมภัตตาคารเป็นอีกทางเลือกที่มาทานอาหารแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนักนะคะลองดูค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมี่ แชลแนล นะครับ